ครับก็ วันนี้ครับนำรถลูกค้ามาขึ้น dyno หนึ่งคันนะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า วันนี้มีในส่วนของความแรงก็มีเติมปั๊มไปนะครับปั๊มความเร็วแล้วก็ระบบน้ำมันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเทอร์โบมี remap มีอะไรไปบ้างแล้วนะครับก็เกือบครบพอดี ได้จังหวะลูกค้าอยากขึ้น dyno เราก็จัดให้ครับมาด้วยนะครับแถวๆร้านเรานี่แหละนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้จะมาจบที่เท่าไหร่สำหรับรถบ้านนะครับสเปคนี้ ถ้าที่นี่อาจจะตัวเลขแต่ไม่เยอะมากนะแต่เรามาดูความสมบูรณ์ของกราฟนะครับเพราะว่า dyno ที่นี่ค่อนข้างจะแข็งมากนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะจบกี่แรงม้าสำหรับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้เนาะ อ่ะโอเคครับตอนนี้สอง run ครับค่าตั้งต้นอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบนะครับเก้าสิบเอ็ด torque ที่ห้าร้อยนะครับเดี๋ยว มาดูว่าผมจะเริ่มแต่งกราฟแล้วนะครับว่าจะจบที่กี่แรงม้านะ ก็จบกันไปครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ ก็จบที่ สามร้อย สี่สิบ ตัวม้านะครับ torque ก็ หกร้อย หน่อยนะครับ ก็เป็นรถขับเล่นที่ผมว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ แล้วก็ นะครับ power band ในช่วงที่ใช้นะก็กว้างนะครับ มีแรงม้าที่ ยาว power band กว้างนะครับ ก็กราฟก็สมบูรณ์ดีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ หนึ่งจุดเก้า เพื่อนๆที่สนใจก็ลองปรึกษานะครับทำรถให้มันสนุกนะครับขับใช้งานมันๆ แล้วก็ อยากจะวัดแรงม้าก็แจ้งกันได้นะครับ เราจะได้เตรียมคิวไว้ให้นะครับ